สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับตรงกับวันที่ 16 เมษายนพุทธศักราช 2564 ล้อมวงเข้ามาครับนี่ก็คือรายการ บุญรวีเอาข่าวมาตีแผ่ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันวันนี้ก็ต้องตีแผ่กันต่อไปครับ ว่า มันคืบหน้าไปยังไงคืบหน้าไปในทางที่โหดร้าย โหดร้ายผมมองว่าคราวนี้ มันเป็นสงครามเชื้อโรคครับ คือสงครามโควิด -19 นี่คือสงครามเชื้อโรค เราจะปราบปรามสงครามเชื้อโรคอย่างไร เราจะทลายรังของสงครามเชื้อโรคอย่างไรจะพิชิตสงครามเชื้อโรคอย่างไร มาดูกันครับมาดูกัน การติดเชื้อเนี่ยมันนับวัน มันก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไม่มีท่าทีลดลงเลยครับ อย่างการแถลงเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานวันที่15 เมษายนใช่ไหมครับสบคแถลงยอดติดเชื้อโควิด เมื่อวานเนี่ย ติดใหม่ฮะ 1,543 พอมาวันนี้ก่อนเที่ยงนี่แถลง ติดใหม่ 1,582 มากกว่าเมื่อวาน นับวันมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นครับ เมื่อวานนี่ยอดคนป่วยที่นอนพะงาบพะงาบอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย ยังไม่ถึงหมื่นครับ 8,973 ผมทำนายไว้เมื่อวานเนี่ย เป็นหมอดูก็หมอดูแม่นๆทำนายไว้เมื่อวานเนี่ยมันถึงหมื่นแน่ๆปรากฏว่าแถลงเมื่อก่อนเที่ยงวันนี้ ก่อนเที่ยงเนี่ย ก่อนที่ผมจะมานั่งจุ้มปุ๊กจากรายการบุญรวีตีข่าวเนี่ย คนต้องเข้าไปนอนอยู่โรงพยาบาลยอดผู้นอนป่วยวันเนี้ย ปรากฏว่า 10,000 ขึ้นไปครับ 10,461 คน ขึ้นหลักหมื่นแล้วนะครับ นี่คือยอดที่คนป่วยในโรงพยาบาล แล้วยังมีเฝ้าระวังอีกยังมีติดเชื้อไม่แสดงอาการกำลังจะแสดงอาการอีก เท่าไหร่ครับ ค่อนล้านนะครับ ไม่ใช่น้อยๆครับ นี่เป็นรายงานข่าวจากสบค ผมไม่ใช่โมเมมาพูดไม่ใช่ข่าวเท็จ ไม่ใช่ข่าวปลอมไม่ใช่แฟกนิว แต่สิ่งที่จะพูดกันวันนี้ต้องพูดความจริง ผมถึงบอกพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายท่านทั้งหลายที่ชมรายการบุญรวีตีข่าว อย่าเอาข่าวเท็จมาพูด อย่าเอาข่าวเท็จมากระจายทางโซเชียลมีเดีย ให้เอาความจริงมาพูดมันจะเป็นอุทาหรณ์ให้คนไทยเนี่ย ได้เฝ้าระวังและได้ระวังตัวทั้งตัวเองและครอบครัว ผมเห็นเด็กๆตั้งแต่เด็กทารกถึงวัยเด็กๆ2 ขวบ 3 ขวบนอนป่วย แล้วเศร้าใจสะท้อนใจ โควิดครั้งที่1ครั้งที่2ยังไม่มีเด็กเลยพอครั้งที่3มันกระจายไปทั้ง77จังหวัด มันคืออะไร มันคือโควิดโรคร้ายที่เป็นสงครามเชื้อโรคและเป็นโรค เป็นไวรัสจากประเทศอังกฤษ ซึ่งมันร้ายแรงมาก ขนาดประเทศอังกฤษเนี่ย สายพันธุ์นี้นะครับ มันตายไปแสนกว่านะครับ 126,862 คนที่คนสหราชอาณาจักรหรือคนประเทศอังกฤษได้เสียชีวิตเพราะ โควิดสายพันธุ์นี้แหละครับสายพันธุ์อังกฤษสายพันธุ์สหราชอาณาจักรนี่แหละครับ เวลานี้มันน่าตกใจเพราะคนไทยเนี่ยเวลานี้ ต้องเฝ้าระวังครับ หมายความมันติดแล้วกักตัวอยู่ที่บ้านเฝ้าระวัง แต่อาการยังไม่ออกก็ยังไม่เข้าโรงพยาบาลแต่อาการออกแล้วมันเข้าโรงพยาบาลหมื่นกว่าคนเวลานี้นอนทั้งเตียงสนามทั้งในโรงพยาบาลเอกชนและโรงพยาบาลรัฐเต็มไปหมด รัฐบาลปิดข่าวมากกว่านี้หรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ข่าวที่แถลงออกมามันเป็นอย่างนี้ วันนี้มันติดใหม่มากกว่าวันเมื่อวานครับที่แถลงวันนี้ เมื่อวานนี้ 1,543 วันนี้ 1,582 พรุ่งนี้ มันจะมากอีกเท่าไหร่ผมไม่รู้ แต่คนที่เฝ้าระวังเนี่ย ถ้ามันติดขึ้นมาเนี่ย ก่อนมากกว่าครึ่งล้านครับ เฝ้าระวังที่สบคเขาแถลงมาเนี่ย 672,472 คน เกือบ 700,000 ครับที่เฝ้าระวัง ว่าคนไทยจะติดถ้าทั้งมันติดจริงๆ 6-7 แสนเนี่ย แล้วมันกระจายออกไปอะไรจะเกิดขึ้น อะไรจะเกิดขึ้น นี่ติดเป็นหมื่นครับแต่สิ่งที่อยากจะพูดวันนี้ ที่พี่น้องเผชิญคนไทยจะต้องมาเผชิญกับโรคร้ายตัวนี้ รัฐบาลว่าไง แบะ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 บ้ายแดกเลย มีสักคำไหมที่จะออกมาขอโทษพี่น้องประชาชน มีสักประโยคหนึ่งไหมที่จะออกมาขอโทษพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนเขาไม่ได้ทำผิดส่วนใหญ่ พี่น้องชาวรากหญ้าตาสีตาสาตามายามีเขาอยู่ตามชนบทเขาอยู่ตามต่างจังหวัด แต่ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นใจกลางเมืองหลวงจากคนระดับสูงที่เขาเรียกไฮโซจากนักการเมืองที่มีชื่อมีเสียง จากคนที่บริหารประเทศเป็นรัฐมนตรีไปติดตรงนี้มาไปร่วมกันสังสรรค์ไปร่วมกันเฮฮาในผับในเล้าในบาร์ในคลับแล้วก็กระจายออกไปทั่วประเทศ ยิ่งตอนสงกรานต์และหลังสงกรานต์นี่แหละครับนรกถามหา รัฐบาลยอมรับไหมว่าตัวเองมีความผิดที่ไม่สามารถจะป้องกันได้ ปล่อยให้สถานบันเทิงเหล่านี้ได้เปิดอนุญาตสถานบันเทิงหลายแห่ง ไม่มีใบอนุญาตแต่ก็เปิดให้มีใบอนุญาต ยังไม่ได้ปิดที่ไหนยังไม่มีคำสั่งมาปิดมีคนสองคนที่เฝ้าสถานบันเทิงแล้วไปติดคุก ที่เราเห็นกันอยู่แต่ตัวที่เขาเป็นนายทุนเป็นเจ้าของกิจการไม่ได้รับการชดใช้ ไม่รับการชดใช้กรรมที่ก่อขึ้นครั้งนี้เพราะกรรมที่ก่อขึ้นก็คือโควิด -19 เนี่ยมันกระจายไปทั่วประเทศ กระจายไปทั่วประเทศแล้ว ที่ผมบอกเฝ้าระวังเกือบ 700,000 คนและที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยหมื่นกว่าคนนะครับ ฉะนั้นวันนี้ต้องตะโกนถามรัฐบาลว่า คุณได้ขอโทษประชาชนไหม ได้ขอโทษประชาชนไหมได้ยอมรับความผิดต่อประชาชนไหมได้ที่กระทำเนี่ยเป็นความผิดของรัฐบาลล้วนๆตั้งแต่ติดคราวที่1ที่2มาและที่3เนี่ยมันหนักหนาสาหัส และวันนี้พี่น้องคนไทยที่ได้ฟังรายการบุญรวีตีข่าวมันยิ่งช้ำใจ มันยิ่งช้ำใจ ที่พาดหัววันนี้ผมบอกไว้ชัดเจน บอกไว้ชัดเจนว่าผมมองไม่เหมือนคนอื่นสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสสอภิสิทธิ์ชน ไปแย่งประชาชนฉีดวัคซีนก่อน ไปแย่งประชาชนฉีดวัคซีนก่อนในวันนี้ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น ก็ไหนบอกว่าประชาชนต้องมาก่อน อันนี้เป็นสโลแกนพรรคประชาธิปัตย์บอกประชาชนต้องมาก่อนแต่วันนี้นักการเมืองไปก่อนกลัวตายรีบวิ่งไปโรงพยาบาลบำราศนราดูรที่นนทบุรีไปขอฉีดวัคซีนกลัวตายครับ ไปกันเรียบร้อยไปแย่งประชาชนฉีด มีทั้งพรรคประชาธิปัตย์พรรคก้าวหน้าก้าวไกลอะไรก็แล้วแต่แล้วฉีดก็ มาคุยทางโซเชียลอวดโม้โอ้อวดว่าไปฉีดมาแล้ว ถ้าผมเป็นสสผมบอกผมไม่ฉีด ให้ประชาชนฉีดก่อน ประชาชนต้องมาก่อนให้ประชาชนฉีดก่อนเพราะประชาชนเขาเสี่ยง เราเป็นผู้แทนราษฎรเราเป็นตัวแทนของประชาชนควรจะเสียสละใช่ไหม ควรจะเสียสละได้ไหมใช่ไหมไอ้พวกนักการเมืองพวกนี้สสพวกนี้ ไม่ใช่สสอภิสิทธิ์คนชนสสอภิสิทธิ์ชนคุณวิ่งเข้าไปขอฉีดก่อน ฉีดก่อน นะนักการเมืองทั้งหลายสสสววิ่งเข้าไปฉีดวันนี้วิ่งเข้าไปฉีดส่วนหนึ่งแล้ว มันคืออะไรครับ ทำไมคุณไม่เกรงใจพี่น้องประชาชนบ้าง ในเมื่อพี่น้องประชาชนเลือกคุณมาคุณเป็นตัวแทนของเขา แล้วคุณกลัวตายเนี่ยคุณต้องไปฉีดวัคซีนแล้วถามว่าพี่น้องประชาชนที่เลือกคุณมาตาสีตาสาตามายายมียายเมียนยายแม้นเขาไม่กลัวตายกันหรือครับ เขาก็กลัวตายเขาก็ชีวิตหนึ่ง เขาก็ชีวิตหนึ่งแล้วเขาก็เจ้าของประเทศเหมือนคุณ เขาก็จะของเงินภาษีอากรที่เอาไปซื้อ ไอ้วัคซีนพวกนี้เป็นเงินของพี่น้องประชาชนทุกคน เขาควรจะได้รับการดูแล แต่ถ้ารัฐบาลวางแผนเนี่ยแล้วฉีดให้กับกลุ่ม ที่จะสร้างรายได้กับประชาชนเนี่ยผมไม่ว่าอย่างเช่นกลุ่มเปราะบาง กลุ่มคนสูงอายุกลุ่มคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บกลุ่มคนที่ตายง่ายนี่เขาเรียกกลุ่มเปราะบาง กลุ่มทั้งหลายเนี่ยคือเราต้องให้เขาก่อน ต้องให้เขาเข้าแถวก่อนต้องเข้าคิวก่อน นะสสเป็นอภิสิทธิ์ชนไปรีบไปฉีดและก็ไปแย่งประชาชนฉีด กลุ่มที่จะเป็นกลุ่มท่องเที่ยว มันควรจะได้รับการฉีดก่อน กลุ่มการท่องเที่ยวเป็นกลุ่มที่เรามีความหวังที่จะนำเงินเข้าประเทศ มันต้องไปฉีดที่พังงาไปฉีดที่ภูเก็ตที่พัทยาที่หาดใหญ่ที่เชียงใหม่ก่อนฉีดซะตอนนี้ ฉีดซะตอนนี้กลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยมันจะได้เปิดการท่องเที่ยวได้สสคุณอยู่ที่หลังอยู่ข้างหลังไม่ต้องรีบมาฉีด รีบมาฉีดทำไม ไม่ต้องรีบมาฉีด ให้ประชาชนเขาฉีดก่อนอะไรก่อนอะไรหลังรัฐบาลต้องวางแผนนี่รัฐบาลสังกะบวยไม่มีการวางแผนอะไรเลย วางแผนก็วางแผนแบบอะไรแบบหน่อมแนมแบบฉลาดน้อยหรืออะไรไม่รู้เอาสะดือคิดดูก็แล้วกัน แทนที่จะฉีดให้กับกลุ่มท่องเที่ยวซึ่งเรากำลังจะเปิดการท่องเที่ยว มันมาสะดุดซะก่อน เมื่อโควิด -19 เข้ามาแล้วเป็นไอ้โควิดสายพันธุ์อังกฤษซะด้วย ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่อันตรายมากเขาบอกว่าแค่24วัน25วันตายเลยนะครับ ผมไม่ได้ออกมาขู่นี่คือข่าวสารที่หลายคนก็รับรู้ข่าวสารแบบที่ผมรับรู้ที่จะบอกท่านนายกรัฐมนตรีเพราะรายได้ที่จะเข้าประเทศไทยเนี่ย รายได้จากการท่องเที่ยวมันเป็นรายได้สำคัญ รายได้จากการส่งออกเวลานี้ส่งออกซีดครับ โรงงานปิดกันหมดคนไม่มีงานทำจะหางานที่ไหนเคยคิดไหมล่ะครับ ว่าถ้ามันจบโควิดขึ้นมาเนี่ยจะมีงานให้กับประชาชนทำเวลานี้เท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับข่าววันนี้ มันไม่เท่านี้หรอกครับ ตกงานแล้ว6 ล้านคน น้ำเข็มเพชรเลนพันธ์ผู้อำนวยการสำนักสร้างสรรค์โอกาสสำนักงานกองทุนประกันสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสนะครับ บอกว่า สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 แต่ละระลอก สร้างผลกระทบโดยตรงต่อวัยแรงงานอย่างรุนแรงเพราะเศรษฐกิจหยุดชะงักกระทบต่อรายได้และความเป็นอยู่ของครัวเรือนส่งผลต่อสุขภาวะของประชาชน จากการสำรวจผู้ที่ได้ผลกระทบสูงสุดจากโควิด วิกฤตโควิด -19 โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติร่วมกับสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยคือ TDRI และองค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ พบว่าประชาชนกลุ่มอายุ 15-24 ปีโดยเฉพาะนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ที่กำลังจะเรียนจบมีแนวโน้มว่าจะว่างงานเนื่องจากภาคเอกชนชะลอการจ้างงาน จึงทำให้ลดโอกาสในการพัฒนาศักยภาพหรือทักษะในการประกอบอาชีพจากการไม่ได้เข้าสู่ระบบการจ้างงานร้อยละ 14 หรือกว่า 1,300,000 คนและวัยทำงานที่เป็นคนว่างงานอีกประมาณ 17.9% ประมาณกว่า 6 ล้านคน รวมอีก 1,300,000 ก็ 7-8 ล้านคน นี่คือข่าวเศร้า แล้วคน 7-8 ล้านคนเนี่ยเขาจะเอาอะไรกิน เขาจะเอาอะไรกิน เมื่อเขาไม่มีงานทำ มันเกิดจากการบริหารงานที่ผิดพลาดมันเกิดจากการยึดอำนาจเมื่อปี 57 อย่างที่ผมพูดบ่อยครั้งมันยึดอำนาจมาแล้วเนี่ย ก็ทำให้ประเทศประชาธิปไตย สากลอย่างสหรัฐอเมริกาอย่างญี่ปุ่นอย่างออสเตรเลียหรืออย่างสหภาพยุโรปเนี่ยเขารังเกียจ เมื่อเขารังเกียจเขาก็ตัด GSP ตัดสิทธิภาษี สินค้าเราส่งไปก็ขายแพง ในประเทศข้างเคียงอย่างเวียดนามอย่างกัมพูชาเขาส่งไปเขาขายถูกกว่า เขาขายถูกกว่าเวลานี้กัมพูชาก็โดนแล้ว เพราะไปลิดรอนสิทธิเสรีภาพคุกคามฝ่ายค้าน เขาก็โดนตัด GSP ที่ยุโรป คร่ำครวญกันมาก ผู้ลงทุนในกัมพูชา ตัดเมื่อปีที่แล้ว ในของไทยเนี่ยมันตัดมาตั้งแต่ปี 2558 วันที่ 1 มกราเลย ถามว่าเสียหายเท่าไหร่ อย่างกัมพูชาเนี่ยประชากรเขามีแค่ 20 ล้านเนี่ย เขาบอกเขาเสียหายปีละ 200,000 ล้าน ของเราประชากรมี 60 ล้านเราเสียหายปีเท่าไหร่ ปีละ 600,000 ล้าน 600,000 ล้าน 7 ปีเท่าไหร่ 7 6 42 4 ล้านล้านนะครับ นี่คือเสียหายจากสหภาพยุโรป เป็นความเสียหายถึง 4 ล้านล้าน แล้วยังในสหรัฐอเมริกาอีกอะ ที่เขาตัด GSP ปีที่แล้วเนี่ย2 ครั้ง นี่คือประยุทธ์ได้ยึดอำนาจ เป็นระบอบประยุทธ์ยังไง เป็นระบอบประยุทธ์หรือระบอบต่อท่อเผด็จการสืบทอดอำนาจเผด็จการ แล้วยิ่งตอนนี้ถ้าเราเป็นประชาธิปไตยแบบเก่าประชาธิปไตยที่ ให้อำนาจประชาชนเนี่ย เรื่องของโควิดเนี่ยเราอาจจะได้ฟรี อาจจะได้ฟรีจากประเทศยักษ์ใหญ่พวกนี้จากประเทศ ในสหภาพยุโรปหรือในสหรัฐอเมริกาหรือในหลายประเทศ ที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วเขาอาจจะช่วยประเทศเราซึ่งเป็นประเทศด้อยพัฒนาหรือกำลังพัฒนา เราคุยเขาได้อย่างที่ผมบอก เราไม่มีสตางค์เวลานี้ไม่มีสตางค์ซื้อใช่ไหมมาทีละล้านโดส2 ล้านโดสว่าจะฉีดครบ60 ล้านคนไม่รู้จะปีนี้จะทันไหมเสร็จไหม เราบอกเขาไม่มีสตางค์ถ้าเราไม่ใช่การปกครองแบบทุกวันเนี่ยเราเอาข้าวไปแลกเขาก็ได้ เป็น barter กันเคยทำอย่างนี้มาแล้ว แต่รัฐบาลเวลานี้ใบ้แดกพูดไม่ออกแบะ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  เสร็จแล้ววางแผนไม่ถูกอย่างวางแผนวันนี้ ไปเรียกพวกนักการเมืองมาฉีดก่อน กลัวนักการเมืองมันจะตาย ไอ้เจ้านักการเมืองก็แทนที่ถ้าเป็นผมนะผมบอกผมไม่ฉีดหรอก ผมจะรอให้ประชาชนเขาฉีดก่อน เพราะเขาก็กลัวตายเหมือนกันเขาก็ชีวิตหนึ่งเหมือนกัน ค่าของความเป็นคนมันต้องเท่ากันไม่ใช่เหลื่อมล้ำ คุณเป็นสสเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ชาวบ้านอย่างผมเป็นในกิ๊กก๊อก เป็นในกิ๊กก๊อกไม่มีตำแหน่ง แล้วเสร็จแล้วก็มีคุณคนพูดไปถากถางอย่างเช่นเลขาธิการพรรคก้าวไกลบอกเอ้ยเนี่ยผมดูแล้วมันจะยุบสภานู่นนี่นั่นในไพบูลย์สสปัดเศษ ออกมาโต้เลยคุณอย่ามาพูดคุณไม่ใช่สสคุณอย่ามาพูดต้องถามสสเขาก่อนว่าเขาพร้อมจะยุบสภาไหมก็มีที่ไหนสสอยากจะยุบสภา เงินเดือนก็ได้อยู่120,000ได้อยู่120,000 130,000แล้วจะไปยุบสภาทำไมยุบสภาไม่รู้จะได้กลับมาไหม แล้วไพบูลย์เป็นอะไร เป็นสสปัดเศษ คุณได้คะแนนมา 3-4 หมื่น แล้วคุณพูดไปเยาะเย้ยตรงนู้น มาเยาะเย้ยผมสิผมบอกผมเนี่ยได้คะแนนจากประชาชนมา 71,000 เป็นคะแนนพึงมีตามรัฐธรรมนูญมากกว่านายไพบูลย์ มากกว่าสสไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอีก อย่าไปพูดดูถูกดูแคลนกัน แล้วคุณเป็นสสอันดับที่เท่าไหร่ ไพบูลย์นิติตะวันผมถามคุณดิ คุณไม่ต้องตอบผมหรอกให้ชาวบ้านเขาฟังกันผมพูดให้ชาวบ้านฟังเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย ผมพูดให้ชาวบ้านเขาฟังเขาจะได้รู้ เขาจะได้รู้อะไรมันเกิดขึ้นเขาจะได้รู้ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนความเหลื่อมล้ำอยู่ที่ไหน เหมือนความเหลื่อมล้ำในการฉีดวัคซีนเนี่ย คุณไปเรียกสสเข้ามาฉีด แต่ถ้าสสคุณมีหัวใจที่ยืนเคียงข้างประชาชนถ้าคุณมีหัวใจที่ให้ประชาชนอยู่ในหัวใจไม่ที่ขี่คอประชาชนตามแบบรัฐบาลชุดนี้ คุณจะต้องบอก ทำไมผมต้องสอนคุณต้องบอกว่า ผมขอ ให้ประชาชนฉีดก่อน ประชาชนต้องมาก่อน เราเป็นนักการเมืองเราต้องเสียสละ แต่เราไปฉีดก่อนเนี่ย ผมก็ต้องตะโกนถามว่าไหนคุณต่อสู้เพื่อความเหลื่อมล้ำเพื่อความยุติธรรม แล้วทำไมคุณเหลื่อมล้ำซะเอง ผมไม่เกรงใจใครผมตะโกนถามสสพรรคก้าวไกลเนี่ย ตะโกนถามสสพรรคประชาธิปัตย์พรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยและสสเกือบ500คนในสภาใครที่ไปฉีดแล้วตอบผมหน่อยสิ ว่าคุณต่อสู้เพื่อความเหลื่อมล้ำ คุณต่อสู้เพื่อความยุติธรรม แล้วทำไมถึงเกิดความเหลื่อมล้ำในการฉีดวัคซีนโควิด ทำไมถึงเกิดความเหลื่อมล้ำในการฉีดวัคซีนโควิด คุณตอบผมได้ไหม ผมถามคุณว่าคุณอยากตายไหมคุณก็ไม่อยากตาย แล้วถามตาสีตาสาตามาเยมีเยเมียนเนี่ย ว่าเขาและเธอ อยากตายไหมเขาก็รักตัวกลัวตายรักชีวิต หลายคนเขาก็อยากฉีดวัคซีน อย่างน้อยมันไม่สามารถจะป้องกันได้ 100% แต่ก็มันก็ป้องกันได้ส่วนหนึ่งแทนที่จะติดโควิดแล้วตายถ้าฉีดวัคซีนอาจจะไม่ตาย เพราะมันยังมีภูมิต้านทานจาก ไอ้วัคซีนอยู่บ้าง เขาก็กลัวตาย ก็ไหนบอกประชาชนมาก่อนแต่เวลานี้พอเอาเข้าจริงประชาชนเดินตามหลังแล้วคุณก็ไปคว้าชิ้นปลามันซะก่อนไปฉีดซะก่อน นี่คือตัวอย่างความเหลื่อมล้ำที่เกิดกับสสในรัฐบาลชุดนี้ในสภาชุดนี้ เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในวันนี้ ว่าคุณตาลีตาเหลือกตาลีตาลานอย่างน่าเกลียดที่สุดที่ไปโรงพยาบาลบำราศนราดูรแล้วไปฉีดวัคซีน แล้วออกมาคุยโอ้อวดมาโพสต์ในเฟซ ใน YouTube กันว่าผมไปฉีดมาแล้วไปคุยทับถมพี่น้องประชาชนซะอีก อย่างนี้หมายความว่าอะไร ไปคิดกันดูเอาสะดือกรองดูไม่ต้องเอาสมองกรองดู ผมก็ไม่เข้าใจคุณเป็นสสมาได้ยังไง คุณเป็นมาได้ยังไงนี่คือความเหลื่อมล้ำ จริงอยู่รัฐบาลอาจจะฉีดไม่ได้60 กว่าล้านคนพร้อมกัน แต่การเป็นนักการเมืองต้องเสียสละควรจะให้ประชาชนมาฉีดก่อน และโดยเฉพาะประชาชนในแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องเปิดการท่องเที่ยวจะต้องระดมฉีดวัคซีนเข้ามาเท่าไหร่ต้องฉีดก่อนไปฉีดที่พัทยาไปฉีดที่สมุยฉีดที่ภูเก็ตฉีดที่เชียงใหม่ ฉีดที่แหล่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะสามารถโฆษณาให้ต่างชาติเข้ามาเที่ยวได้ว่าแหล่งท่องเที่ยวของเรามีประชาชนฉีดวัคซีนแล้ว 100% โว้ย ผมก็จะช่วยโฆษณา เวลานี้เนี่ยเขาไม่มานะทัวร์ต่างๆเนี่ย นะเขาตัดทัวร์ไปหมดอย่างที่ผมบอกเนี่ยเรียนให้ทราบกันตรงๆเรียนให้ทราบกันตรงๆมันมีข่าวออกมาอย่างยุโรปเนี่ย เขางดเที่ยวบินของเขา 2021 2024 นี่ 4 ปี หลายบริษัทในยุโรปเททิ้งหมด ทัวร์ไวกิ้งทัวร์ดีแฮมทัวร์ทางนอร์เวย์ทัวร์ทางฟินแลนด์เทคว่ำหมด ในอเมริกา 3 บริษัท World Travel Sunshine และอีกหลายบริษัท เททัวร์ทิ้งหมด แต่ถ้าเราฉีดวัคซีนให้กับแหล่งท่องเที่ยวประชาชนที่อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าคนขับรถทัวร์คนขับแท็กซี่คนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างแม่ค้าแม่ขายพนักงานนวดพนักงานสปาอะไรก็แล้วแต่ฉีดให้หมด ฉีดให้หมดอย่างน้อยก็ 80-90% หรือ 100% ถ้ามันได้ยิ่งดีแล้วเราสามารถที่จะคุยเขาได้ว่าเฮ้ยสมุยคนฉีดหมดแล้ว ภูเก็ตหมดแล้วพังงาหมดแล้ว หาดใหญ่มาเลยคนมาเลเซียสิงคโปร์ชอบเที่ยวหาดใหญ่มาเลย หาดใหญ่คนฉีดวัคซีนหมดนะแล้วให้ประชาชนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยถือพาสปอร์ตวัคซีน สามารถโชว์ได้เลยแล้วคนในหาดใหญ่คนในภูเก็ตเนี่ยทุกคนมีพาสปอร์ตโชว์หมด มีวัคซีนพาสปอร์ตโชว์หมดครับในเชียงใหม่ก็เหมือนกัน ทำอย่างนี้ ต่างชาติเขาโอ้ คนนู้นก็มีคนนี้ก็มี แล้วการท่องเที่ยวมันจะกลับมาเอง แต่นี่วางแผนอย่างนี้วางแผนอย่างนี้มันน่าตำหนิ มันน่าตำหนิ มันน่าว่ากล่าวนะครับท่านสสทั้งหลาย จะโกรธผมผมไม่ว่าแต่ผมพูดด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ที่อยากเห็นประชาชนเดินหน้าไม่ใช่อยากเห็นสสเนี่ย มาก่อนอะไรก็ได้สสก่อนคุณอภิสิทธิ์ชนหรือยังไงทุกวันนี้คุณก็นั่งเครื่องบินฟรีนั่งรถไฟฟรีนั่งรถฟรีจากงบประมาณของแผ่นดินทั้งนั้นเงินเดือนแสนกว่าบาทงบประมาณของแผ่นดินทั้งนั้นแทนที่จะเสียสละให้ประชาชนนี่ไม่ วิ่งกันกระหืดกระหอบไปแย่งกันฉีดวัคซีน ไปแย่งประชาชนฉีดวัคซีน ไปฉีดกันตั้งแต่ตอนเช้านี่แล้ว นี่คือข้อครหาที่ผม พูดไว้ให้ฟังวันนี้ กราบขอบพระคุณครับทุกท่านที่เข้าชมรายการข่าวทะลุไมค์ตอนเช้ามืดและรายการบุญรวีตีข่าวเอาข่าวมาตีแผ่ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันนะจะไม่พลาดข่าวสำคัญกดติดตามไว้ครับแล้วท่านจะไม่พลาดข่าวสำคัญกดไลค์กดแชร์ถ้าท่านชอบรายการบุญรวีตีข่าววันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ